มาหมายแหน่น้ำไม่น้อยครับเดี๋ยวลองเทดู หมายนี้ก็เคยได้ตัวอยู่นะ เดี๋ยวใช้ก็จะลองใช้เป็นกบยางครับ มาฝั่งนี้ กล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหม สวยเลยครับ หันกล้องมาโดนเลย กบยางคิงฟ็อกครับกับหมายปลาช่อนข้างทาง โอ้โหน้ำน้อยๆมีไซส์นี้ด้วยเอาฝากผลงานด้วยครับสำหรับเหยื่อตัวนี้ กบยางคิงฟ็อกนะหมายแหน่ๆก็ลากช้าๆครับก็กัด มาถ่ายรูปกัน